เรียงคำต่อไปนี้นะคะให้เป็นประโยคนะคะที่ให้ไปเนี่ยมันเป็นประโยคที่ไม่สมบูรณ์อยู่แล้วให้นักเรียนเรียงในประโยคต่อไปนี้ใหม่ให้ถูกต้องตัวอย่างเช่นเขามีคำว่ามานะฟุตบอลชอบเตะคำว่าประโยคคืออะไรประโยคคือการเรียงถ้อยคำให้มีประธานกริยากรรมอ่าเขาก็เรียงใหม่ได้คำใหม่ เป็นมานะชื่อคนเป็นประธานชอบเตะเป็นกริยาฟุตบอลเป็นกรรมอ่ะข้อที่หนึ่งเม่นมีแหลมคม เม่น มีแหลมคมเม่นอ่าเม่น เม่นอันที่หนึ่งอ่าเม่น อันที่สองมี เม่นเป็นประธานเม่นมีขน อ่าถูกต้องค่ะสามคือขนคำที่สามคือคำว่าขนเนาะ ขนเป็นยังไง อ่าขน แหลมนาแหลม เม่นมีขนแหลมเราก็เรียงใหม่เม่น เม่นตรงนี้นะคะเรียงใหม่เลยเม่นมีขนแหลมต่อไปมีฉันมีเพลงมีชอบมีฟัง ฉันอะไรคะฉันอันที่หนึ่งฉันเป็นประธาน ฉันชอบชอบเป็นอัน ที่สองกิยา ฟัง แล้วก็ เพลงอ่าถูกต้องค่ะเก่งมาก ฉันชอบฟังเพลงมีคำว่าจระเข้รอเอยยอเลยวิโทเลื้อยคอรออานอคานเป็นอันนี้ตัวการันออกเสียงไหมคะไม่ต้องต่อเต่ามาจากดอเด็กสออะดอสัตว์เป็นสัตว์ จระเข้จระเข้อันที่หนึ่งเลยเป็นประธานนะคะเป็นสัตว์ อันที่สองอ่ะสัตว์ เลื้อยเลื้อยอะไรคะ อ่าเก่งมากเลื้อยคลานเราก็เอามาเรียงใหม่นะคะเรียงใหม่ คุณพ่อสาเกปลูกต้นอ่านะคะสาเกคือต้นไม้ชนิดหนึ่งสาเกจะมีสองแบบนะคะสาเกที่อ่าอยู่บริเวณรอบๆโบสถ์กับต้นสาเกนะคะอันนี้คุณพ่อเป็นประธานเลยคุณพ่อเป็นหนึ่งประธานคุณพ่อปลูกปลูกเป็นกิยาสองอ่า ต้นเป็น สามแล้วก็สาเกเป็น อ่าสี่เราก็เรียงใหม่คุณพ่อปลูกต้นสาเก มานะเล่นทะเลน้ำชอบ มานะอะไร มานะเป็นประธานหนึ่ง ชอบเป็น กิยาสองอ่าเล่นก็เป็นกิยา สาม อ่ามานะชอบเล่นน้ำ สี่ แล้วก็ห้าเป็นอะไรคะ อ่าเก่งมาก มานะชอบเล่นน้ำทะเลเรียงใหม่เลยเรียงใส่ตรงนี้นะคะเรียงใส่ตรงนี้ให้เหมือนตัวอย่างอย่างนี้นะคะเรียงให้เป็นประโยคที่ถูกต้องอ่ะคราวนี้ชอช้างขีดเส้นใต้สระเอทั้งแบบมีตัวสะกดและไม่มีตัวสะกดอ่ะคุณแม่ไกวเปล แห่กล่อมหนูพร้อมฟังเพลงเก่งหนา นับเลขสองสามสี่ห้าตรงต่อเวลาคนดีลุงเล่นลิเกเฮฮากางเขนบินมาถึงที่โยเยโลเลไม่ดีหนังสือเล่มนี้มีคุณเราก็ขีดเส้นใต้สระเอแบบมีตัวสะกดแบบไม่มีตัวสะกดเราก็ขีดไปสระเอ ขีดไปเมื่อนักเรียนขีดเสร็จแล้วนะคะนักเรียนทำแบบฝึกหัดทั้งหมดเสร็จแล้วนักเรียนก็ถ่ายรูปส่งในกลุ่มงานของตัวเองอย่าลืมส่งนะเพราะว่าแต่ละงานคุณครูเช็คตลอดเวลานะคะคนไหนไม่ได้ส่งนะคะก็จะไม่มีคะแนนเนาะส่งในกลุ่มงานของตัวเองได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ